อยากถวายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะจับมือกันไว้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเดี๋ยวนี้ ทาดา
โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
อ่ะดูอย่างอนุดูอย่างอนุนี่ก็คือเวทีหมอลำ
ครับ
อะไรอย่างนี้เห็นไหมนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาจากร้านสยามา
สยามา
อ๋อ
เรียกว่าเป็นของสะสมที่ใครอยากจะสะสมแบบว่าเสมือนจริง
ครับ อืม
ในขนาดที่เล็กลงมาบางคนช่วงหลังๆเริ่มนำไปถวายนี่
โอ้
เปรียบเสมือนสวนสนุกหรืองานวัดมีชิงช้าสวรรค์ด้วย
โอ้โห
นี่มีเล่นไฟมีทั้งคนดูโรงลิเกนี่วิกลิเกก็มีเคยเห็นกันไหมแบบนี้ที่ตั้งอยู่ด้านหน้านะ
เฮ้ย เคยเห็นแต่ที่เป็นของจริงเลยอ่ะแต่ของจำลองไม่เคย
แล้วนี่จำลองมาเหมือนดูรายละเอียดดิ
โอ้ทำเหมือนมาก
ดูโครงสร้างนั่งร้านที่เขาทำเห็นไหม
ครับ
หนูไม่เคยเห็นจำลองที่ใหญ่ขนาดเนี้ยค่ะแต่ว่า
แล้วละเอียดด้วยนะแล้วนี่ดูหนังกลางแปลงดูหนังได้จริงๆนะ
เออ ใช่เอ้ยเขาฉายอยู่ด้วยนี่
นี่เห็นไหมเขามีเครื่องฉายอยู่นี่เครื่องเล็กๆอยู่นี่เห็นไหม
โอ
อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
้ละเอียดละเอียด
น่ารักมากถ้าคนไหนสนใจนะครับอยากจะครอบครองเป็นของสะสมหรือจะนำไปถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้บนไว้ ติดต่อเข้าไปที่เพจที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยครับเพจสยามานั่นเองไม่จำเป็นต้องเป็นที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะ
อืม
คุณออกไอเดียให้เขาออกแบบให้คุณใหม่ก็ได้
แต่ถ้าใครมีของถวายแปลกๆที่คิดว่าแปลกกว่านี้แปลกกว่าสยามาหรือของอย่างอื่นที่ไม่มีใครเคยเห็นมาคุยกับเพจเราได้กับเพจมีข่าวดีมาบอกครับ
และความปังยังไม่หมดนะคะ ไปดูกันได้ในบอกโชคดีมีโชคชัยค่ะ